สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าจ้ะ ไปส่งเด็กน้อยมาเนาะจ้ะเนาะ ตีกะจะย่างกลับ มาถ่ายหิมะตกให้เบิ่งจ้ะ เฮ้อนะ หิมะต้องถ่ายในไฟนะมันจะเห็นชัดจ้ะ มื้อนี้นะคะ ติดลบอยู่ที่ ลบหนึ่งองศานะคะก็เย็นนะ แต่ว่าก็บ่บ่หนาวแบบบ่มีลมนะคะบ่หนาวปานใดเนาะ ปีนี้นะคะ จากที่ตีเห็นด้วยสายตาเนาะ เดือนมกราเดือนกุมภาเนี่ยจ้ะ <coughs> หิมะบ่หลายเนาะค่ะ ปีที่แล้วนี่อู้ยท่วมท่วมแบบว่าหลายแรงแต่แต่หิมะบ่หลายแบบนี้นะคะบ่รู้ว่าปีนี้เห็ดจะเป็นจั่งใดเนาะ แล้วรอลุ้นนำกันจ้ะ เพราะว่าปีใดที่ว่าหิมะหลายๆน่ะเห็ดจะเห็ดมันปูจะหลายจ้ะ แต่บ่แน่นะปีนี้ อาจจะมีเห็ดผึ้งให้เราได้เก็บบ้างนะคะ โอ้ตีกะ อันนี้เนาะพาพี่น้องย่างกลับบ้านนำค่ะ ฝั่งทะเลเนาะ มันก็จะอันนี้แน่นะคะ เพราะว่าตีบ่ได้เอาไม้จับกล้องมานะคะ เดินไปส่งลูกกะพอดีเห็นหิมะตกพอดีตีก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะจ๊ะ หิมะตก โอ๊ยหิมะเข้าปากพอดีเนี่ยบ้านกะก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะจ้ะตีก็จะมาตักหิมะออกก่อนเนาะเดี๋ยวเผื่อฝนตกวันมื้อมันก็สิแบบหนาจั่งซี้ค่ะ มันจะทับถมกันเนาะนี่ล่ะแต่ละวันก็จะประมาณนี้แหละถ้าอยู่ปีนี้มันบ่หลายจ้ะมันตักบ่บ่บ่หนาบ่หนักใครจำได้ปีที่แล้วนี่ค่ะท่วมพี้เดะท่วมเลยค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะทักทายกันจักหน่อยนะจ๊ะเนาะที่ไปได้อันองุ่นมาจ้ะหน่วยใหญ่ๆนี่หลายเม็ดจ้ะแพงอยู่ค่ะ ประมาณเอ่อเกือบห้าสิบโครนจ้ะเนาะนี่ค่ะ ข้างหน้าเฮานี่ก็จะเป็นเอ่อขึ้นช่ายฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ อ่าตีไปซื้อต้นเพิ่นมานะคะ จากร้านค้านะคะ จากอ่าคูปอยู่นี่เนาะ ตีกะ มาเลยเอ่อเรียกก็มาลิกินใบเพิ่นนะจ๊ะส่วนข้างนอกเพิ่นเนาะส่วนกาบเพิ่นนะคะมันจะเหลือใจเพิ่นที่เป็นใบเนาะตีกะเลยเอามาลงกระถางนะคะเพราะตีจะเฮ็ดจั่งซี้ทุกปีเนาะโดยที่เราบ่ต้องไปเพาะต้นกล้าให้เสียเวลาเนาะค่ะอันนี้คือแบบ เราซื้อมากินอยู่แล้วนะคะเราก็เก็บส่วนที่มันเป็นเอ่อตรงโคนมันนะคะไว้เนาะแล้วก็เราก็เอามาลงดินนะจ๊ะไผจะลงดินเลยก็ได้ค่ะหรือจะแช่น้ำให้ออกรากก่อนก็ได้เนาะค่ะจนกว่ามันติดรากเนาะนี่ค่ะ แต่ตรงนี้ที่ว่าอันใบมันใหม่ๆเนี่ยก็คือแบบว่าเอ่อตีบ่ได้ตัดออกนะคะก็คือมันใหม่มาอยู่แล้วเนาะ แล้วส่วนข้างกลางก็จะเริ่มแบบแตกยอดอ่อนๆขึ้นมานะคะ เนี่ยแล้วเราก็สามารถจะเฮ็ดแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ได้เนาะค่ะโดยที่เราบ่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์อะเนาะที่จะมาให้เบิ่งนะคะคือแบบว่า จักตีสิว่าจั่งใดคือแบบอยากจะร้องไห้แรงค่ะคือแบบว่าคาดหวังแล้วก็ผิดหวังนะคะในเวลาเดียวกันเนาะตีเปิดเบิ่งแล้วตีสั่งจากออนไลน์มาค่ะ ตีสั่งมาสองอย่างนะคะ เนี่ย อ่าจะเป็นเอ่อบักฮุ่งนะคะบักฮุ่งแล้วก็จะมีเอ่อ อะไรนะบวบไม่ใช่บวบเอ่อ มะระนะคะมะระมะระจีนเนาะตีสั่งมานะคะเอ้ย เอ่อบ่เป็นว่าถูกนะคะถือว่าแพงอยู่นะเพราะว่าไอ้ เมล็ดพันธุ์ก็บ่ได้แบบบ่ได้หลายจั่งซี้แล้วก็คุณภาพนะคะอันนี้เป็น เพิ่นบอกว่าเป็นเมล็ดบักฮุ่งนะคะ อันนี้อันที่หนึ่งเมล็ดบักฮุ่งแต่ว่าแม่เมล็ดบักฮุ่งก็เป็นจั่งซี้พี่น้อง มันแม่นอยู่ติ แล้วติให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ ติเห็นติตกใจเอ้า ติสั่งเมล็ดบักฮุ่งไปแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเป็นเมล็ดบักฮุ่งนะคะแต่ว่าเขาเป็นก๊อปปี้นะมันจะบ่มีสีนะคะ คือได้เม็ดอันนี้มาติว่าเนี่ยค่ะพี่น้องเบิ่งซอยตีนะ เนี่ย เนี่ย แต่ว่ามันแม่นบักฮุ่งเด้นี่จ้ะ นี่แหม บักฮุ่งก็เป็นเม็ดจั่งซี้แหม เนี่ย เพราะว่ามันเป็นเหมือนพันธุ์เตี้ยนะคะ มันเป็นพันธุ์เตี้ยเนาะตีก็เลยแบบลองสั่งมาหน่วยนะคะ เอ่อต้นเพิ่นสามารถปลูกในกระถางได้นะคะหน่วยเพิ่นจะประมาณเท่ากับกำปั้นเฮาเนี่ยเนาะค่ะแต่ว่าตีเห็นแล้วตีก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะปลูกในบ้านได้ตีก็เลยซื้อมาทดลองเบิ่งอะนะจ๊ะ แต่ว่าก็คือแปลกใจเนาะว่ามันแม่นเมล็ด บักฮุ่งอยู่ติโอ้ยพี่น้องเอ้ยจักแม่นเม็ดอีหยังเนาะค่ะเอามาให้ตีแหมบัดมาเบิ่งตัวนี้เด้อค่ะที่สั่งไอ้บวบไม่ใช่บวบอ่ามะระขินมะระมะระไอ้จีนจ้ะเบิ่งพี่น้อง มันสิเกิดให้ตีจั่งใดในเมื่อมันเป็นจั่งซี้จ้ะ คือแบบว่าทั้งบางบางเม็ดก็เป็นแมงนะคะบางเม็ดก็กรอบแตกมุนแอะแงะ คือแบบว่าบ่บ่มีแบบเมล็ดที่บ่คิดว่ามันจะจะได้ผลเนาะแต่เฮากาลงไปเนี่ยค่ะ ถ้าพี่น้องเห็นน้ำตีบ่เนาะ กล้องก็บ่โฟกัส เนี่ยเนี่ยเนี่ยจ้ะ คือแบบว่าเนี่ยดำๆมันสิก็เอามาให้ตีแหม หักๆแตกๆจังซี้นะคะ แบบคุณภาพแบบแย่มากเลยแย่มากเลยจ้ะ แล้วก็เบาบ่รู้ว่าจะพอเราจะขึ้นบ่นะจ๊ะ อุตส่าห์แบบตีเห็นแล้วตีก็เลยแบบเออปีนี้ตีจะเพาะปลูกผัก อันใดที่อันเราอยากทดลองเบิ่งเนาะจ้ะเปียคือทำลายจิตใจตีขนาดนี้ตีว่า อันใดที่เราแบบ อันนี้มะระนะคะเคยปลูกอยู่นะแต่เป็นมะระขี้นกนะคะแต่ได้กินใบนะจ๊ะแต่ว่าหน่วยหน่วยพอได้กินเนาะก็คือแบบว่าเพิ่นอันนี้ก่อนเนาะแต่ว่าอันเนี้ยที่จะปลูกแบบ เฉพาะเพิ่นแต่เนิ่นๆแน่นะคะประมาณเดือนเอ่อ เดือนเดี๋ยวนะอีกเดือน มีนา เอ่อ มีนาเมษาเมษาที่ก็จะเริ่มเพาะแล้วนะคะนี่แหละพอมันเพาะแล้วมันก็สิได้อันเพื่อได้กินหน่วยเนาะกินอันนี้มันจะกินหมากมันเนาะ นี่พอมันจะใช้เวลากว่าจะอันนี้นะคะ ก็สิประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ามื้อเนาะจ้ะคิดว่าเนาะ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ตีเห็นตีเปิดแล้วตีแบบ ตกใจตีอิหยังคือคือแบบ เอาแบบขายผลิตภัณฑ์แบบแบบนี้นะคะ บ่เข้าใจคือกัน ตีก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องแบบคิดอยากจะสั่งจังซี่นะคะถ้าผู้ใดแบบกลับเมืองไทยทุกปีน่ะเอามาจากบ้านเฮาดีกว่าค่ะ เอาแบบยิ่งเฮาซื้อได้หน่วยแบบว่าสุกๆมาเนี่ยยิ่งดีค่ะมันจะได้เกิดเร็วเนาะ เนี่ยเมล็ดพันธุ์แบบว่ามันมันเบาขนาดเนี้ยมันจะเกิดให้ตีบ่ติวะบ่แม่นว่าอั่น แช่น้ำไปแล้วแล้วมอดกินฟูอ่องลองแองแลงเลยจ้ะ เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะค่ะนี่ถ้ามันบ่เกิดตีกับซื้อ ซื้อนำเทื่อเดียวแล้วจ้ะก็คงจะบ่ซื้ออีกแล้วเนาะเนี่ยพอตีเคยสั่งเมล็ดอ่าพริกมานะคะ อ่าก็บ่ได้หลายดอกแต่ว่า เอ่อพริกเพิ่นดกอยู่เนาะตีก็เลยว่าเออตีเห็นตีก็สั่งอีกอะนะ <laughs> ยาม ยามมันที่นี่ ที่ไหนได้ โอ้ เสียความรู้สึกจ้ะก็บ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่านั่นล่ะเป็นบทเรียนเจ้าของนะคะต่อไปก็สิบ่ได้ซื้อนะคะถ้าเกิดว่าตีกลับเมืองไทยเนาะตีก็จะไปเอาพวกเมล็ดกะเพรานะคะใบแมงลักคะน้าพวกกวางตุ้งฮ่องเต้กวางตุ้งดอกจั่งซี้ที่จริงก็มีอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็เกือบห้าปีแล้วเนาะที่เอามาจากบ้านนะคะเอ่อ เพราะว่าตีก็ นั่นล่ะเอ่อซื้อเมล็ดพันธุ์อยู่นี่เนาะจ้ะก็ ซองหนึ่งนะก็ค่อนข้างจะหลายบาทนะคะแล้วตีว่าปีนี้ถ้าเกิดว่าตีแบบปลูกปลูก อ่าเขาหยังก็ปลูกได้ผลผลิตนะคะตีก็จะเก็บบางส่วนไว้เป็นพันธุ์นะคะเฮ็ดให้เพิ่นเป็นเมล็ดแห้งเพื่อจะเก็บไว้ถ้าปลูกปีต่อไปเนาะโดยที่เราบ่ต้องไปซื้อเพิ่นทุกปีนะคะอันใดที่เราแบบเอ่อ สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้เองมันก็สิดีอะนะตีก็เลยตีก็เลยบอกว่าเออปีนี้ตีก็จะเพาะไว้นะคะแล้วก็จะ เด็ดกินสมมุติว่าเป็นสลัดก็เก็บแค่ช่วงล่างเพิ่นนะคะใบล่างเพิ่นกินเนาะช่วงตรงกลางตรงยอดเพิ่นก็ปล่อยให้เพิ่นใหญ่เป็นออกดอกจั่งซี้นะคะเพราะสลัดบางบางอย่างนะคะเพิ่นก็ถ้าเพิ่นมีดอกนะ ถ้าเกิดว่าเราบ่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่นน่ะค่ะเพิ่นร่วงเพิ่นก็จะขึ้นเองทุกปีจั่งซี้นะคือคือตีเคยปลูกแล้วทีนี้เพิ่นมีเมล็ดแก่เนาะเพิ่นร่วงแล้วทีนี้ปีถัดไปตีก็บ่ได้เพาะแล้วจ้ะพอเกิดเอ่ออากาศมันร้อนมันอุ่นขึ้นมาน่ะค่ะเพิ่นก็ขึ้นมาเองนะคะนั่นแหละ จั่งพวกอ่า เอ่อหยังก็ไอ้ ผักชีลาวคือกันจ้ะถ้าเมล็ดมันมันร่วงเนาะค่ะมันก็ขึ้นเนาะผักชีลาวจั่งซี้ค่ะ นั่นล่ะ ค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนที่อยากจะนำเสนอแล้วก็อยากจะแชร์พี่น้องได้ ได้รับชมกันนำเนาะค่ะเนาะอันนี้นะคะเป็นผักที่เราซื้อมาจากร้านค้าเนาะ แบบว่าพวก เอ่อเนี่ยค่ะเป็น กะหล่ำเอ้ยผักกาดขาวเนาะจ้ะอันนี้เราเก็บเราก็กินส่วนรอบนอกเพิ่นไปเนาะค่ะเหลือใจกลางเพิ่นไว้เนาะ เราก็เอามาลงดินนะคะเพื่อจะเก็บเมล็ดพันธุ์ของปีต่อไปเนาะจ้ะ อันนี้เราได้มาสดๆเลยค่ะเราก็มาลงดินเลยนะคะอันนี้บ่ต้องแช่น้ำก็ได้ค่ะเราก็มาลงดินเลยเนาะอันดินก็เป็นดินที่ตีทำการหมักเองเนาะจ้ะ ด้วยเอ่อ เศษอาหารนะคะเศษผักต่างๆเนาะ เนี่ยค่ะเรามาหมักแล้วก็พอมันเป็นแล้วเราก็เอามาเพาะปลูกผักเรา ได้เนาะจ้ะประหยัดประหยัดงบเราไปอีกเนาะจ้ะเนาะดินเก่าเราก็มาผสมกันนะคะนั่นละส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอัน baby cos เนาะจ้ะ cos ค่ะสลัด cos เนาะเอ่อ green cos เนี่ยแหละค่ะ เนาะอันตีซื้อมากินคือกันจ้ะตีกระตัดเนาะ เหลือโคนเพิ่นนะคะตีก็มาเสียบลงดินเนาะ เพิ่นกำลังแตกยอดอ่อนๆออกมานี่จ้ะ อันนี้เราก็จะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์เหมือนกันเนาะค่ะ หรือใครจะ ปลูกแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บเป็น ทำเป็นสลัดก็ได้เนาะถ้าผู้ใดแบบบ่อยาก บ่อยากเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์เนาะแต่ว่าตีจะเก็บไปเป็นเมล็ดพันธุ์ของปีต่อไปค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นโคลาบี้นะคะนี่เนาะตีก็ซื้อมากินนะคะก็เหลือตรงนี้ไว้นะคะตรงโคนเพิ่นนี่เนาะตีก็เอา มาเอ่อ มาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะก่อนให้เพิ่นขึ้นยอด ยอดยาวจังซี้นะคะเฮาก็มาลงในดินเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกรากดอกจ้ะแต่ว่า เฮาก็มาลงในดินแล้วนะจ๊ะ นี่หรือใครจะทำแบบว่าแยกก็ได้ค่ะแยกต้นเพิ่นนะคะโดยการตัดตัดเฉือนแบบนี้นะคะเฉือนเข้าไปในในเนื้อโคโรบีนะคะเฉือนเข้าไปเลยแล้วก็เฮาก็เอามาลงดินได้เพื่อจะเป็นต้นนะคะ เป็นต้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 นไปนะคะเนี่ย อันนี้ก็เราก็จะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์เหมือนกันนะคะหรือใคร อยากจะเอานี่ค่ะใบมากินก็ได้เนาะ ใบก็สามารถกินได้คือกันจ้ะเป็นสลัดได้ นะคะนี่ เฮาก็สิประหยัดนะคะประหยัดเวลานะคะในการเพาะปลูกเฮานำนะคะแล้วก็เฮาจะได้เป็นเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ได้ได้เร็วนำค่ะเพราะว่าอันนี้มันใช้เวลาบ่โดนนะคะก็สิสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้เนาะค่ะ ตีก็หวังว่าหน้าร้อนมันจะออกเป็น เป็นดอกเป็นเมล็ดให้ตีเนาะนี่ค่ะแล้วอีกจักหน่อยนะคะตีจะเอาปุ๋ยมาใส่เพิ่นเนาะ รอยเป็นไงจักหน่อยจ้ะ เนี่ยค่ะเอ่อเป็นพวกกวางตุ้งคะน้าก็สามารถเฮ็ดได้นะคะเฮ็ดวิธีเดียวกันนะคะโดยที่เราไม่ต้องให้บ่ต้องให้เพิ่นออกรากดอกจ้ะเราเอามาลงดินเลยนะคะแล้วก็พยายามรดน้ำให้มันชุ่มๆเนาะอย่าให้เพิ่นขาดน้ำจ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็จะออกรากของเพิ่นเองเนาะค่ะ ใช้เวลาบ่โดนเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวเราได้เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะจ๊ะ ตีก็เอาเทคนิคแบบว่า ง่ายๆเนาะค่ะง่ายๆเอามาแชร์กันเนาะนี่ ใครที่แบบหาเมล็ดพันธุ์ไม่ได้เนาะเข้าไปเจอพวกผักกวางตุ้งผักอิหยังจั่งซี้เนาะอยู่ร้านไทยนะคะ เราก็ซื้อมาแล้วก็มาเสียบลงดินเนาะ มันก็สินี่ล่ะ สามารถเฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไป ได้อีกเนาะจ้ะ ดีกะเอาฝากกันแค่นี้เนาะค่ะเนาะสำหรับใครที่รู้แล้วนะคะเคยแบบว่าเคยเห็นแล้วได้ผลดีกะ กะเอ่อ บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็เลื่อนผ่านเนาะแต่ว่าตีก็เอามาแชร์สำหรับคนที่ยังยังไม่บ่ทันได้เคยเฮ็ดเนาะค่ะ แล้วก็ คนที่แบบหาเมล็ดพันธุ์ที่ว่าเอ่อหายากเนาะบางเทื่อเราบ่ได้กลับไทยทุกปีเนาะค่ะ บางอย่างอย่างเช่นกวางตุ้งคะน้าจั่งซี้เนาะเราไปซื้อจากร้านไทยมาเราก็เอามา เฮ็ดในแบบวิธีเดียวกันเลยค่ะวิธีแบบเสียบลงดินเลยจั่งซี้นะคะรดน้ำให้เพิ่นเนาะแล้วก็อย่าให้เพิ่นโดนแดดนะคะเพิ่นก็จะออกออกยอดออกดอกให้เราได้เก็บผลเอ้ยเมล็ดพันธุ์ต่อไปเนาะค่ะโอเคค่ะคลิปวิดีโอนี้ก็จะลาไปก่อนค่ะเว้าหลายแล้วเนาะ พบกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ